สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูคำถามที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด ทำอย่างไรให้เขากลับมา เริ่มจากใบแรกปรากฏ The World หรือ Phoenix ไพ่แห่งการเกิดใหม่ ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่จุดจบที่แท้จริง มันคือการรีเซ็ตฟีนิกซ์หมายถึงช่วงเวลาที่ทุกอย่างถูกเผาไหม้เพื่อสร้างสิ่งใหม่ ถ้าคุณอยากให้เขากลับมา คุณต้องยอมรับก่อนว่าความสัมพันธ์เดิมไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้อีก เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณทั้งคู่เรียนรู้และเติบโตจากความเจ็บปวดนั้น จักรวาลบอกว่าอย่าเรียกร้องให้เขากลับมาเหมือนเดิม แต่ให้คุณเริ่มใหม่ด้วยหัวใจที่เข้าใจมากกว่าเดิม โดยเปลี่ยนจากการดึงรั้งเป็นดึงดูด หากคุณเปลี่ยนพลังในตัวเองจากความเศร้าเป็นความสงบจากความยึดติดเป็นการยอมรับ ไฟของฟีนิกซ์จะลุกขึ้นในใจคุณอีกครั้ง และพลังนั้นแหละที่จะดึงดูดเขากลับเข้ามา ไพ่ต่อมาปรากฏ 9 เหรียญหรือ พาโว ไพ่ของนกยูง นกยูงคือสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจและศักดิ์ศรี ไพ่ใบนี้พูดถึงตัวเขาโดยตรง ตอนนี้เขายังมองคุณอยู่ เขายังคิดถึง แต่เขาไม่กล้าแสดงออก หรือกลัวคุณมองว่าเขายังไม่เปลี่ยน เขาไม่หายไป เขาแค่ซ่อนอยู่หลังความเงียบ จักรวาลบอกให้คุณ อย่าไล่ตามพลังที่กำลังหนี เพราะยิ่งคุณไล่ เขายิ่งถอย แต่ถ้าคุณสงบนิ่ง และรักษาความสวยงามในตัวเองไว้ เขาจะรู้สึกได้ว่าคุณยังเป็นแสงที่เขาเคยหลงรัก ไพ่ใบที่ 3 ปรากฏ 4 ดาบหรือ เออร์ซาเมเจอร์ กลุ่มดาวหมีใหญ่ ไพ่แห่งการชี้ทางและความมั่นคง ใบนี้บอกว่าถ้าคุณอยากให้เขากลับมา คุณต้องเป็นแสงนำทาง ไม่ใช่คนรอ อย่ารอให้เขาเริ่ม อย่ารอให้เขาเปลี่ยน แต่ให้คุณแสดงให้เห็นว่าคุณกลายเป็นคนที่มั่นคงขึ้น อ่อนโยนขึ้น และเข้าใจความรักมากกว่าเดิม ความเข้าใจของคุณจะเป็นแรงสั่นสะเทือนที่เขารับรู้ได้จากระยะไกล คุณไม่ต้องพูดเยอะ แค่ใช้พลังของความนิ่ง พลังของความอภัย และพลังของความจริงใจที่ไม่ต้องอธิบาย เขาจะค่อยๆ เดินกลับมาหาเอง เพราะเขารู้สึกปลอดภัย สำหรับไพ่ออราเคิลได้บอกอะไร ปรากฏไพ่เนบิวลากลับหัว เนบิวลาคือพลังแห่งต้นกำเนิดของจักรวาล แต่เมื่อกลับหัวหมายถึงพลังที่กำลังสับสน คุณอาจยังเจ็บ ยังเหนื่อย หรือยังมีพลังเศร้าเกาะอยู่ จักรวาลกำลังบอกว่าก่อนจะให้ใครกลับมา คุณต้องกลับมาหาตัวเองก่อน ถ้าพลังในใจคุณยังหมุนวน เขาก็จะยังหมุนออกจากวงโคจรของคุณเหมือนกัน เนบิวลากลับหัวคือการเตือนให้พักหยุดพยายาม แล้วใช้เวลาอยู่กับตัวเอง พักใจให้หาย พักร่างกายให้เต็ม และกลับมาทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข โดยไม่ต้องพึ่งเขา เมื่อคุณฟื้นพลังของตัวเอง พลังจักรวาลจะจัดเส้นทางให้เขากลับเข้ามา ในเวลาที่ทั้งสองฝ่ายพร้อมจะเริ่มต้นใหม่จริงๆ และเมื่อรวมทั้งสี่ใบนี้เข้าด้วยกันคำตอบของไพ่คือเขาจะกลับมา เมื่อคุณกลับมาเป็นตัวเองที่มีแสงอีกครั้ง ฟีนิกซ์สอนให้คุณเปลี่ยน พาโวเตือนให้คุณนิ่ง เออร์ซาเมเจอร์บอกให้คุณเป็นแสงนำทาง และเนบิวลากลับหัว บอกให้คุณพักฟื้น และคืนพลังชีวิต เมื่อคุณทำทั้งสี่อย่างนี้ได้ จักรวาลจะเริ่มเคลื่อนพลังให้ทุกอย่างกลับมาเข้าที่ เพราะความรักแท้ไม่ต้องวิ่งไล่ มันแค่ต้องส่องแสงอย่างมั่นคง